สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำเป็น speed paint กันนะคะ ซึ่งเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ย คือเราทำเป็นการทำอินคล้ายๆพวก mock up ในคอมอย่างนี้ไปนะคะ เป็นพวกกราฟิกพวกนี้แต่รู้สึกว่าแบบ คือฝีมือเรายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ก็เลยเรามาทำเป็นงานมือกันบ้างก็คือการวาดรูปพวกนี้นะคะ ซึ่งถามว่าจะเป็นยังไงก็เราไปดูในคลิปกันเลยค่ะ ค่ะ ซึ่งจากตรงนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการร่างรูปก่อนค่ะ ซึ่งการร่างรูปเนี่ยมันแบบ เป็นการวาดรูปคร่าวๆให้เราเห็นองค์ประกอบโดยรวมของภาพนะคะ ซึ่งอาจจะต้องลบแก้ลบแก้เยอะไปหน่อยแต่ก็ อืม ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ส่วนพอเราร่างรูปเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่การตัดเส้นนะคะ ซึ่งการตัดเส้นเนี่ยก็เรียกได้ว่า เออ ยากอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าเป็นการทำให้เส้นเราคมขึ้นแต่ครั้งนี้เราจะไม่ตัดเส้นคมมากค่ะ เพราะว่าเราจะมาทำเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ หมายถึงการลงสีทับเส้นนะคะ แบบนี้นะ ซึ่งการลงสีทับเส้นจะเป็นอะไรที่โหดหินมากค่ะ และแบบกินพลังงานเยอะมากกว่าจะวาดรูปนี้เสร็จเนี่ย ใช้เวลาไปเกือบทั้งวันนะคะ ห้าหก ชั่วโมงได้ ซึ่งแบบ ทำเสร็จแล้วก็คือเหมือนขายวิญญาณให้ซาตานไปแล้วอะ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นการขั้นตอนการแบบ ลองลงสีผมดูว่ามีส่วนไหนที่ต้องแก้ผมว่ามันแบบแปลกๆบ้างไหมเอออะไรประมาณนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าเพิ่งลอง เพิ่งได้เห็นเทคนิคใหม่ในการลงสีผมมาก็เลย เออไหนๆก็เห็นเทคนิคนั้นมาแล้วก็มาก็มาลองงานกับงานเราดูดีกว่า ตรงนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ต่อไปนี้ก็จะกลายเป็นการลงสี ทั่วทั้งตัวแล้วค่ะ อาจจะมีตรงไหนที่แบบแปลกๆไปบ้างแล้วก็นั่งแก้ในนี้ได้ค่ะ เพราะว่าแบบ อืม มันเป็นการลงสีทับเส้นนะเนาะ มันไม่เห็นเส้นต่อเราอยู่แล้ว ลงทับๆไปเถอะ ถามว่าช่วงที่ยากที่สุดอยู่ตรงไหนก็คือ ถ้าไม่ใช่ผมก็จะต้องตอบว่าเป็นปากนี่แหละค่ะ เห็นได้ชัดว่าปากนี่ยังไม่ได้ลงเป็นแบบ ยังไม่ได้ลงเป็นปากแบบ คนจริงๆนะคะ ยังลงเป็นแบบภาพการ์ตูนอยู่ และส่วนที่ภูมิใจที่สุดก็คือรอยยับตรงเสื้อนี่แหละค่ะ เป็นอะไรที่อยู่ดีๆก็มือปาดมือเผลอปาดไปโดนเฉยๆ แต่มองทีเฮ้ยมันก็สวยดีนี่หว่า เออ อยู่ดีก็ได้เทคนิคใหม่มาเฉยเลย ส่วนตอนนี้ก็จะเริ่มลงสีนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยสีผิวคือมันไม่สวยเลยค่ะ รับไม่ได้สุดๆ แล้วก็เลยแก้ไปแก้มาจนได้ สีผิวอีกแป๊บนึงนะคะ ก็คือแก้ไปแก้มาค่ะจนแบบ ได้เป็นสีผิวแบบนี้นะคะ ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะมาซูมดู detail ต่างๆกันนะคะ ทั้ง ดวงตาทั้งเส้นผมที่ต่างภูมิใจวาดนะคะ ก็เลยออกมากลายเป็นผลงานชิ้นนี้นะคะ ต้องขอบคุณตัวเองจริงๆ